สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เราจะมาแอบดู ไอ้สิบล้านแล้วล้างรถ จาดแล้วนี่แล้วสิหนีบ่เฮ็ดหยังไอ้ <laughs> แกไม่เห็นเฮ็ดหยัง
หาเงินได้หลายเลยล้างมันสิเด้อ
เป็นหยังคือเฮ็ด คือล้างมันทุกมือแท้
มักเลย
เอาแทนเมียเหรอติ
ว่าเมียบ่หามันสิ
<laughs> แกล้างรถนะคะนี่ ลงไปหาเรากัน
ยำกีวะ
ฮะ
ยำกีวะ
กี่ตม เพิ่นเฮ็ดงานอยู่ค่ะ ก็เลยซื้อแนวกินมาให้เพิ่น เอากระเป๋าไปนำสมบัติหลายค่ะ มีแต่เงินเหรียญ ทำอาหารรอเถ้าแก่กับลูกน้องค่ะ วันนี้ทำงานดึก เอ้ย เอ้ย รถคือใหม่แท้ รถคือใหม่แท้
ไม่เดี๋ยวจะออกอีกเดี๋ยวอีกจะกันอยู่นี่ นั่นหลาย
อีหยังนี่ ไฟหยังไฟหน้ารถติ
ไปมึงด่า
ฮะ
ไปมึงด่า
คือวางฉัน เฮ้ยอีหยังอยู่ทั้งๆน่ะ อุ้ยน้ำ
เพิ่นเอาไปเลย
เราไปเฮ็ดงาน
อ๋อทำเรื่องกายเฮ็ดแต่
ว่าแม่นไปหาผู้สาวเด้อ
น่าทำเลย แต่มันเฮ็ดหยังมันขึ้นนี่น่าทำ
จัก บ่แม่นเราหนีไปไสบุ เครียดให้กันไหม
โอ้ ยงไปเครียดอะไรกันมัน
เราหนีแล้วแหม
ฮะ
เราหนีไปไสบุ
เอาโอ้แล้ว
บ่รู้ เราหนีไปไสบุด่าให้เราว่าหั่นนี่
ผมหนาเนี่ย
สมน้ำหน้า
เนี่ยดีเลย
บ่ทันได้นั่นกันเด้ด่าให้เราไปแหมว่าหั่น เราเลยหนีไปไสบ่รู้ขับรถออกไปแหม ขับรถปิกอัพไปไสบุ คือเช็ดถูซุมื้อซุมื้อแท้แล่นดินอยู่แหม ขยันแท้วะ
มันจังได้เสียละ70 บาท
ฮะ
มันจังได้งานไม่ได้เพิ่มขึ้นเลย ไม่ได้เยอะ
แล่นอยู่ไสนี่
แล่นอยู่หลังโรงพยาบาล
แล่นนำไอเอ็มติ
แม่น
โอ้
เอาแล้วเนี่ย รถไถไปได้เลยครับ
ฮะ
มันยังรถไถไปได้เลย
กันนั่นล่ะเครียดให้กันแล้วก็เลยหนีไปเฮ็ดงานยามมื้อแลงเลยเป็นบ้าหยังบุ
ไปเอาดิ่งเรากัน
<laughs> ฟ้าวหนีไหลทอง
จะไปกันก็ขาไก่ได้บ่ได้
สิว่าไปกินเขาอยู่พุ่น
เนี่ยบ่มีพ่อมีแม่ลูกตัวถิ่มพ่อแม่
จังเว้าคือแท้ สิขายวันนี้เลยล่างมันบ่
นะ
สิขายมันบ่นี่
อันไปจอดเขาขายหมด
ปื๊ดก็รอแท้ตัดผมไหมนะ ฮะ
นี่ว่าจับเจ้าของก็บ่ได้เด้อ
ป๊าดบ่แม่นคนผู้ให้เด้อนี่ เอาเบิ่งไกลๆเนี่ย
นั่นแล้วเขาติดมากว่า
ผู้ใด
บ่รู้กัน
มาตัดผมใหม่ว่าสาวกฐินนั่นเด้
ผมรอมาอีกบ่เป็นหยังบ่กลับบ้านนี่ล่ะ
เอาเดี๋ยวนี้ยังมีใจกับสาวกฐินบ่
มีบ่ว่าจะได้เดี๋ยวนี้
ฮะได้เบิดติ ป๊าตัดผมใหม่ไหม
ว่าถ้าผู้ใด มากี่ดีป่ะ
สิแต่งเขาจักบาทล่ะ
โอ้ยเว้าจะได้กับบ่ต้อนล่ะ
มักอีหลีแม่นบ่
เงินว่าจะมาอยู่นำ
นี่เด้อค่ะนี่เฮียนเรานี่
บ่มีจักหม่อง
โอ้ยเฮียนได้10 ล้านบุญ
อยู่ติดถนนบ่มีดอก
คุณ อาณาจักรแกนี่ เอ้า มันเป็นเขี้ยไม้อีหลีเลยติอ้าย
แม่นเนาะตัวที่ได้มาดินี่
เอามาปลูกเองติ
3 ปี 4 ปีบ่ได้จะหาบ่อน
มันเป็นเขี้ยไม้ขึ้นหรือจั่งใด
แม่นอยู่กลางดงกลางป่ากัน มันก็
เอามาเสียบไว้หรือเอาทาบกัน
จะ มันเกิด เอามาจากธรรมชาติล่ะ
อ๋อ
3 เที่ยวเราพอถ้าเกิดเนี่ย
ก็คืออัน เฮ็ดอันผสมพันธุ์อันนั้นน่ะติ
อันนั้นอันนี้ยังอันนั้นนะบอกมาดีๆด้วย
คือเฮ็ดเก็บอันติเฮ็ดคือกันบ่
บ่เคยบ่รู้เด้อดิ อันใดดอกสีงามแน่นะหันดอกสีแดงเอาหมด
อืม ยามเอามายามใดที่ว่าแก่มาหลายๆนั่นติ
บ่ได้ปลูกจักเทื่อบ่ถิ่มก้อน
เอาแก่มาหลายๆไปไว้ไสเบิดซั่นไว้ในบ้านติ
ไปแต่เงี้ยนพุ่นล่ะเนาะ เสาร์อาทิตย์มาเบิ่งมันยังพากันไปเบิ่ง
เว้ย สิฟ้าขึ้นไปจะเป็นบ้าอะไร
เอา แต่ว่าซุมื้อบ่ได้เห็นดิ มีแต่ซุมื้อนี้หาไปยามเบิ่งมันยังโคกหาเห็นบ่
เทิงบ้านน่ะเป็นพิพิธภัณฑ์เลยติ
เฮ้ยอันนี้คนหาบ่ได้เริ่มหาได้แล้ว
อืม มีต้นหยังซะเนี่ย
บ่ฮู้จักกันแต่ว่าแก้โควิดได้
โควิดมันเกิดขึ้นมาหยัง มันเกิดขึ้นมาได้จั่งใดให้ถามแหน่
จากโคโยตีครับ
โคโยตี้
แม่น
ไปหาโคโยตี้จั่งซี้บ่หรือจั่งใด
สิแม่นตัวบ่ได้ติด
โอ้ ผู้ใดไปหาโคโยตี้ระวังเด้อบัดนี้ ติดโควิดเด้อบัดนี้มันสิติดโควิดหรือสิติดหยัง
ติดหนี
<laughs> นี่เด้อค่ะ แล้วเครียดแล้วไปไสบุ
อันนี้ก็จะเคลียร์ด้วยกันนี่จะไปกินเหล้ากัน จนเครียดกินเหล้า
คือบ่เห็นเปิดเพลงอยากเที่ยเดี๋ยวนี้
โว้ยไปเบิ่งอยู่บ่ได้เป็นหนัง
ไปนอนอยู่บ่ติเดี๋ยวนี้
ย้ายออกไปพุ่นมาแล้วดินี่ บ่
สุเทียคือเปิดเพลงดึกๆ
บ่น้อยก็บ่เหลือดิเห็นนี่
ไปไส
คือบ่เลยเนาะ
คันแล่นไปอีกลงไปบ่อีกมันก็ติดขี้ตมอีกตัว
ก็มาล้างอีกตัว
กลับมายามใดตีสองตีสาม
ที่สอง
มาล้างอีก
แม่น
เอ๊ะ
เอา
ไปคือบ่แล่นไปก่อนยังมาล้าง
ก็ล้างไป กับแลนเรากับทั้งแลนทั้งล้างแล้วเนาะ
ไปตัดผมร้านใดสิให้เสี่ยท๊อปแล้วไปตัดไหม
เว้ย รับ
เป็นหยัง
ก็ลักรับ
คือว่า <laughs> ร้านผู้สาวนมใหญ่ๆติแม่นบ่
ฮะ
ร้านผู้สาวนมใหญ่ๆติ
โอ้ยบ่เรียนไม่ยิงบ่ได้ใบหัวดอก
เป็นหยัง
ไปหำ
ตัดหม่องใดตัดทั้งไตติ
ก็เริ่มจากตั้งใจขึ้นมาตั้งเทิงนั่นล่ะ
อย่าไปกี้ดีใส่เขาเด้อล่ะ
โอ้ยน้ำไหม อ้าวหอดเลย
เอาน้ำคือบ่ไหล
มัน อันนี้น้ำออกมาจากกัน เทิงเงี้ยดินี่
เทิงบ้านใส่
แม่น
ธรรมชาติจังติ
แม่น
โอ้
เพราะว่าเหนียวไปหลาย
น่าจะใส่ละนี่เบิ่ง ทั้งเทิงหยังนี่เด็กกองมันน่ะ
ขอเบิ่งแหน่ขอ ไปล้างหน้ารถไปด้วย
ปิดหยัง ยาเราไปใส่ล่ะ
พอเนี่ยหากินแตลอด
เฮ้ยว่าเราไปทัวอะไรเราไปเรานอนเหรอติ
เหลียวโซถิ่มไป
โอ้ยน้ำเพราะจำนี่นึงมันสิล้านหล่อนติ
ก็ต้อง แม่นอยู่ดอก
เฮ้ยเอากระคู่มาสาดเลย
ล้างไปล้างพุ่นได้บ่
ล้างใส่
ล้างโคขามดอก
กกขำ
แม่น
ไม่เฝ้าล้างก่อนเราสิมาเด้อเราสิปักสิบ้านเนาะ
ไปเลย
แล้วแห่งศูนย์แล้วแห่งเครียดให้กันอยู่
ไปกระดอกน้ำสิมาแล้ว
เฝ้าไปตัว
ผู้ใดที่ลองหมด
นี่ค่ะอาณาจักรไอ้สิบล้าน
บอกไปเลย
เฮ็ดแนวกินไว้ถ่าอยู่แล้วหนีไปไสบ่รู้
บอกไป
กับลุงน้อง
แล้ว หนีไปไหน
โอ้จักล่ะหาแท้เราไปหาคันเราโอเคนดิ
บอกมากแล้ว
ฮะ
แล้วบอกมากแล้ว
เออ
จะน้อยแล้วที่ขังเมียไปในบ้านหมดแต่มัน
สิค้างหยังซั่นเด้ สิไปล้างพุ่นติบัดเนี่ย
ล่างแม่น
ไปล้างเครื่องดันอันน้ำสิบ่คือกันติ
ถือรถคนเราไปดอก
มันได้ใส่น้ำประปาบ่นี่
บัว
น้ำมันต้องปิดเลยอ่ะ
บัว
เอา
นี่ดิ
มาแต่ไสซั่นน่ะ
นี่
อ๋ออันบาดาล อีหยังล่ะ
ลงจาก
อันนี้ใช้น้ำบ้านนี่ล่ะแต่ว่าแห่งแนวดันใช้แนวดันสูง อุ้ยเจาะบาดาลว่าแม่นตินั่นน่ะนะ
แม่นบ่
บาดาล
แม่นบ่ ไม่
แม่นบ่
น้ำไม่ออกไม่คิดตังค์
น้ำบ่ไหลแล้วอาบน้ำเฮ็ดจังไดบัดนี้ อาบน้ำสิเฮ็ดจังไดบัดนี้
อาบน้ำก็เป็นกับผู้ละขันแล้วเนาะ
หนาวบัดนี้สิอาบอยู่ติ
บ่แล้วแล้วแล้วไม่เป็นไรพี่พ่อแม่กัน
อยู่ในหันแห่งนั่นตัว
อาบน้ำพร้อมกบดิ
กบใช้อีก อย่าว่ามีกบอันคืออัน
กบอาบน้ำได้ก็สิอาบน้ำนั่นแหละ
อย่าคือเตางับเด้อ ไปบัดนี้
กบอาบน้ำได้ก็สิอาบน้ำนั่นแหละ
เออ กลับบ้านก่อนไก่หายฮะ
แล้วแล้วแล้วนี่
เย้ ไปหาเบิ่งก่อนเดี๋ยวไก่หาย เดี๋ยวหมามันลังมากินไก่ นี่ค่ะ มาถามไทยไอ10 ล้านซื่อๆค่ะบ่ค่อยได้อยู่บ้านมาเลยเห็นเล่าล้างรถ โอเคค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ bye bye นะคะ ขอบคุณค่ะ